ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທີ່ຮັກແພງສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ສາວໂບກໍມານັ່ງຢູ່ລົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າສາວໝວຍກັບເຂີຍລາວກຳລັງໄປກິນເຂົ້າຢູ່ເນາະ. ແຕ່ສາວໂບນະບໍ່ຢາກ ກໍເລີຍຖ້າເພິ່ນຢູ່ລົດ. ສະບາຍດີເດີ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ, ບໍ່ວ່າທາງພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງ USA ເນາະພີ່ນ້ອງ, ກໍກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີເດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາຮັບເບິ່ງຮັບຊົມຊ່ອງສາວໂບ Channel ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວໂບຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ສາວໂບຊື້ຂັນດອກ ຂັນໝາກເບັງພີ່ນ້ອງ ຫຼືວ່າຂັນໝາກເບັງແຫຼະ ບ້ານສາວໂບເອີ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ກໍຖອດຈອມມັນອອກ ເພາະວ່າຢ້ານມັນຫັກ ມັນເສຍຫາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສາວໂບຊິເອົາໄປໄຫວ້ພະໃຫຍ່ຢູ່ວັດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິໄປໄຫວ້ພະໃຫຍ່ຢູ່ວັດ ພະໃຫຍ່ໄຊມົງຄຸນ ໄຊມົງຄຸນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຂັນໝາກເບັງໃຫຍ່ເລີຍ ສາວໂບເອົາໂຕໃຫຍ່ສຸດເລີຍ. ສາວໂບຊິເອົາໄປໄຫວ້ເພິ່ນ ຂໍພອນເພິ່ນເນາະ ໃຫ້ຊີວິດພົບແຕ່ສິ່ງດີໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແລ້ວກໍມີນີ້ກໍຊິ ອັນນີ້ກໍຊິອັນນ້ອຍກໍບໍ່ໃຫຍ່ ອັນນີ້ກໍຊິໄປໄຫວ້ເຈດີ ຫຼືວ່າທາດແມ່ສາວໂບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂໍພອນເພິ່ນ ໃນວັນທີ່ເຮົາ ວັນພະວັນສິນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສາວໂບກໍຊິລົງໄປໄຫວ້ພະຂໍພອນ ອັນນີ້ໄປໄຫວ້ແມ່ເລີຍ. ອັນນີ້ກໍໄປຫ້ອງພະເຮືອນແມ່ ອັນນີ້ນອກເປິງ ຫ້ອງພະເຮືອນແມ່ເລີຍ ເຮືອນສາວໝວຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຊື້ສາມຊຸດ. ແລ້ວກະສາວໂບວ່າຊິໄປຊື້ດອກໄມ້ນຳບ່າວໂທມເນາະ ແລ້ວກະຊິຊື້ທູບຊື້ທຽນມາມັດ ເອົາໄປໄວ້ ແລ້ວກະເອົາໄປໄວ້ແຈກຄົນໃສ່ບາດມື້ອື່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກະຊິຊື້ ວ່າຊິຊື້ທຽນຊື້ທູບນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເມືອແລ້ວກະມັດເປັນຄູ່ ແລ້ວກະໄວ້ແຈກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເພິ່ນລົງໄປໃສ່ບາດຢາດນ້ຳ ກະຊິແຈກເງິນໃສ່ບາດ ບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງ ຕາມສັດທາເນາະ ແຈກເງິນໃສ່ບາດ 5,000 ກີບ.
พร้อมแถมพร้อมดอกไม้เนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผู้ละ 5,000 กีบ 5,000 กีบ พร้อมดอกไม้ ธูปเทียน สาวโบเฮ็ดลงไป กะบ่หลายเนาะพี่น้อง เพราะว่าสาวโบก็บ่มีเนาะ คันสิให้ผู้ละ 10,000 10,000 กะ มันต้องใช้งบหลายเนาะพี่น้อง หาคนนี่มันก็ตกอยู่ 50,000 นะ เพราะฉะนั้นสาวโบสิแจกแค่ 5,000 กีบ ผู้หนึ่ง 5,000 กีบ แล้วก็พร้อมธูปพร้อมเทียนดอกไม้ที่สาวโบสิเฮ็ดเป็นชุด คล้ายๆว่าแต่งให้เป็นชุดบูชาหรือว่าถวายพระเนาะพี่น้อง ก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะ บ่มีหลายก็เฮ็ดตามแฮงศรัทธาของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อย่างน้อยก็ดีใจที่ได้เฮ็ด ได้เฮ็ดได้สร้างเนาะพี่น้อง อันมีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามแฮงศรัทธาของเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง เฮ็ดหลายก็บ่มี ตอนนี้เขยลาวกับเมียพี่น้อง พากันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ แต่สาวโบบ่เข้านำ เบิ่งสภาพสาวโบตอนนี้พี่น้อง เกิบพี่น้อง เกิบ สาวโบกินขนมไป อันนี้คือหม้อไฟพี่น้อง หม้อไฟ นี่ก็หม้อยก หม้อยกไฟ ทางนี้ก็เป็นหม้อไฟ แล้วก็แนวอยู่แนวกิน แล้วก็หลอดฟืนหลอดไฟพี่น้อง สาวโบก็เลยติดอยู่แนวนี้ พื้นที่บ่พอพี่น้อง นี่ก็มีแต่หงอยพี่น้องเอ้ย มีแต่หงอย จอมมันนี่เขาเจ้าสิถอดออกมาเมี้ยน จอมมันนี่เขาเจ้าสิถอดออกมาเมี้ยน จักอันใดหลุดออกจากบ่อนใด เมือก็ยังสิได้แปลงอีกได้พี่น้องเอ้ย มันเอียงซ้ายเอียงขวาอยู่ในรถ ตั้งแต่มานี่ก็บ่ทันได้ลงไหว้กราบแม่จักเทื่อ บ่ทันได้ลงไปไหว้แม่จักเทื่อพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นนี่ละวันพระก็สิลง เขยลาวกับเมียมาแล้วพี่น้อง เป็นไดพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
อิ่มแล้วบ่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อิ่ม
เออ เขยลาว เป็นได อิ่มแล้วบ่
อิ่ม สบายดี อิ่มคักพี่น้อง เลยพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
เขยลาวกับเมียขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
อิ่มก็อิ่ม
อิ่ม
อิ่มเลย แซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บ
เมียปรุงให้เด้ ก๋วยเตี๋ยวเราน่ะแซ่บแต่สุมจับปรุงบ่เป็นเอง
หืม
ร้านเราน่ะมันแซ่บอยู่แต่ว่าสุมจับปรุงบ่เป็น
ว่าสิเติมน้ำมันกับอัน
ปั๊มปิด
ปั๊มปิด เอ้า
ท่านบ่เลยไปผู้บ่มัน4 โมงนะ
ต้องเลยดอกเมื่อแล้ว
เลยโลด ไปเติมรถเลยแล้วก็เมื่อทางนั้นเลย
เมื่อทางใด ปั๊มน้องเคียน
น้องเกียร์มันจังบ่โคก
ไปจ้ะเคยลาว ไป เติมทางเมื่อ
ไปให้สุดบ่พี่น้อง
แล้วข่อยใส่เบิดได้นี่ตะกี้ว่าข่อยเติม600,000เดือน400,000นั่น450,000นั่นแหละ จกไปจกไป
อ้าวเคยลาวก็ยังเจ็บมืออยู่
บิดแห้งหมดละ
สิไปมอบเขาห้องหมอนี่ต้องเอาบ่าวเตาไปนำด้วยซอยหยกซอยหาม
โอ้
จังหน่อย
บ่ได้เด้อ
แล้วได้ จังหน่อยเลี้ยงลูกสองคนผู้ได้เคยลาวนี่พี่น้อง
ตาย
สิได้ลูกแฝดพุ่นนะแฝดกับแฝดยิ่งอีก ผู้หญิงสองคนพุ่น
นั่นน่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังเมื่อเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อแล้ว
4 โมงแลงแล้วเราก็คือสิเลิกการอยู่ติ มา4 โมงแล้วก็คือสิเลิกอยู่ติมัน เล่า
4 โมงแล้วบ่ตอนนี้
มันเด้3 โมง 49คนละกินมาได้หลายกูหมดนะ
เขาตันเขาคลอดแล้วเด้อป่ะ
กินมาได้หลายแล้วกินต้องกินดูเอามันแหน่
เป็นหยังเกาะ
แต่เก่าก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็กินเบิดเดี๋ยวนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวเบิดครึ่งถ้วยนะ แบบว่ามันแหน่น่ะนะโบ เบิดคำถาม
หมอไพ่หน่วยหนึ่ง55 โล
อืม
เออสองหน่วยนี่ก็ถือว่า
ปลาย
110 โล
ข้าวสอบนึงมันได้แต่30ไป30ไปโล
อืม
โอ้รถคันน่ะ เลี้ยวไปเลี้ยวมามันมาหอดใช่หรือเปล่า
ลบผม
ยังแม่ยัง โอ้ยคันมักเบ้งข่อย ตอนนี้เคยลาวกำลังเข้าปั๊ม
ทางใดแหละน้ำมันจ้ะ
การเมื่อไหร่นะ
อันนี้มันแดงในรถตู้นะ
มีกระส่วนนี่
เข้าปั๊ม เติมน้ำมัน
ระวังเด้อเบิ่งดีๆเด้อ เว้นบ่วังอีหยังเกาะ ผัวเจนนี่ ผัวเจนนี่นะมันไปซื้อรถป้ายแดงมา เติมน้ำมันผิด
อืม
เติมน้ำมันนั่น4,000ว่าไปล้างทางน่ะ80,000
เบิ่งสภาพข่อยพี่น้อง
ไม่ยังอ่ะ เบิ่งสภาพเจโบ
สภาพสะโบ
มีแต่ของ
เกือบก็พอ ถือเกือบ <laughs> ถือเกือบขึ้นมานำพี่น้อง
เบิ่งมีแต่ของมีแต่ของมีแต่ของ
ของเต็มโหลด
ทางใดของเจ้าโอ้เต็มรถอาญะ
แม่น ของของข่อยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกได้ที่ซาโบซื้อคันมักเบงใหญ่สิไปไหว้พระ ใหญ่ไชมงคล อยู่วัดศรีสว่างเนาะบ่เคยไหว้เพิ่นจักเทื่อ
วายแหละบ่ได้ซื้อพวกอันนี้ไปว่าไปตัวที่
เออไหว้อยู่ว่าผิดพี่น้องไหว้อยู่แต่ว่าซาโบบ่เคยซื้อคันมักเบงใหญ่ไปไหว้จักเทื่อ ครั้งแรกที่ซาโบซื้อ
แล้วก็เอาดอกไม้ธูปเอาธูปเทียน
ปกติก็มีแต่ไหว้ดอกไม้ธูปเทียนธรรมดา
เอารุดเบิดแหละ
โอ้ยสิได้มาสอนอยู่เรือน
เออตัวปลายมันน่ะเนาะอันนั้นเขาเจ้า
ปลายมันก็จะถอดไว้
อ่า
มันเป็นได้มันคือตั้งบ่ได้บ่
นอนลง เออนั่นล่ะแค่นั้นล่ะ
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเจ้าคือเฮ็ดเอียงติโทรทัศน์มื่นตา
เห็นนั่นได้จ้ะ
นี่ตรงๆ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้องบาย
ี
ซิกาเลต